กรมโยธาธิการและผังเมือง โครงการศึกษาการพังทลาย และป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำตาปี แม่น้ำปากพนัง และแม่น้ำตรัง ชื่อหลุมเจาะ TPT-TR-BH-036R กม.ลำน้ำ 34+799 ที่ตั้ง ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง จะทำการตอกเก็บค่า SPT ที่ระยะ 10 เมตร 50